อะไรควรและอะไรไม่ควร อะไรที่ควรนมัสการและอะไรที่เราไม่ควรนมัสการแล้วเกิดใจรักในเรื่องราวของพระเจ้าอย่างประหลาดเลยเชื่อว่าเราหลายคนที่เรามีประสบการณ์แบบนี้และนี่คือสองสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ นี่คือสองสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นค่ะที่ทำให้เราทั้งหลายเนี่ยมานั่งอยู่ที่นี่ แล้วถ้าใครก็ตามที่มีความสนอกสนใจสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับท่านด้วยเหมือนกันว่า เราได้ยินพระวจนะท่านได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วท่านก็จะได้รับความเชื่อ แล้วท่านก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตเพื่อเปิดเผยความจริงของพระเจ้าให้ท่านได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นอีกรักพระเจ้ามากขึ้นอีกมีชีวิตใหม่มากขึ้นอีกเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นอีกนี่คือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำนะคะ ฉะนั้น ต่อไปเป็นสิทธิพิเศษละ นั่นคือสองสิ่งที่ทำแล้วเราดูนะว่าได้รับอะไรเมื่อเราไปเป็นสมาชิกที่โน่นที่นี่ คลับโน้นคลับนี้หรือว่าเป็นสมาชิก ชมรมนี้สิทธิพิเศษทั้งนั้นทำอะไรได้อะไรนะคะ เรื่องราวของพระเจ้าก็เหมือนกันเมื่อมาเป็นคริสเตียนคุณได้อะไรมีสิทธิพิเศษอะไรที่หนึ่ง สิทธิพิเศษที่หนึ่ง เราถูกชำระให้ชอบธรรม นะคะเราถูกชำระให้ชอบธรรมนะอยู่ใน โรมบทที่5นะคะที่เรากำลังบอกนี่แหละนะคะบอกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขนะคะฉบับใหม่บอกว่าเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเราและนี่คือสิ่งที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือว่าเราถูกชำระให้เป็นคนชอบธรรมพี่น้องที่รัก สันติสุขในความหมายนี้หมายความว่าการไม่เป็นศัตรู นึกภาพเมื่อก่อน เราเป็นศัตรูกับพระเจ้านะ เราเป็นศัตรูกับพระเจ้าโดยที่เราไม่รู้ นะคะเราไม่รู้เลยแต่ถ้าเราย้อนไปก็คือเราเป็นลูกหลานของอาดัมเอวา เราเป็นพงพันธุ์ของอาดัมกับเอวามนุษย์คู่แรก นะคะพระเจ้าตรัสมีมนุษย์คู่แรกแล้วจากนั้นอาดัมกับเอวาก็สืบพงพันธุ์ขยายจนกระทั่งมนุษย์ก็แยกไปตามที่ต่างๆไปตั้งรกรากและเราเป็นลูกหลานของอาดัมกับเอวาและอาดัมกับเอวาทำบาปกับพระเจ้าและสิ่งนี้เชื้อบาปนี้มันตามเข้ามาในชีวิตของเรามาอยู่ในชีวิตของเรามาอยู่ในชีวิตเด็กที่เพิ่งออกมา กษัตริย์ดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าถือกำเนิดมาในความบาปแปลว่าอะไรตั้งบาปตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วมันมีเชื้ออยู่แล้วมันมีเชื้ออยู่แล้วแล้วเรามันรอวันฟักตัวรอวันโตนะคะแล้วเราก็เริ่มทำอะไรหลายอย่างด้วยผลกระทำการกระทำแห่งความบาปของเรามันออกผล มันได้เวลาระเบิดเวลานะคะ เมื่อก่อนเราเป็นศัตรูของพระเจ้า โดยที่เราไม่รู้หรือรู้ก็ตามแต่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นศัตรูของพระองค์เราไม่ชอบแม้แต่จะฟังชื่อพระเยซู เราไม่ชอบเราเคยไหว้ทุกอย่างเลย มีพี่น้องที่ เป็นคริสเตียนนะบอกแบบนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ยมีทุกพระเลยค่ะ ทุกพระเลยอยู่บนหิ้งเดียวกันหมดเลย ไม่มีอย่างเดียวพระเยซูโอ้โห ไม่ใช่อะ อะไรไม่รู้ฝรั่งไม่เรามาชอบฟัง นะเราเข้าไปสอนในเรือนจำนะคะเขาบอกพระเยซูมาอะไรพวกพระเยซูกินข้าวกับปลาทู โอ้โหล้อด้วยนะคะกินข้าวกับปลาทูโอ้โหอร่อยจังเลยนะคะเนี่ยเป็นสิ่งที่เขารู้สึกกับเรื่องราวของพระเยซู ไม่ชอบ ฟังแล้วขบขันไม่เห็นมีรูปอะไรเลยไหนอะความน่ายำเกรงไม่เห็นมีเลย นี่คือธรรมชาติของคนที่ ยังไม่รู้จักพระเจ้าและเราก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันเรารู้สึกว่าเรื่องราวของพระเจ้าโอ้ดีนะโอ้ไปคริสต์มาสดีดีดีเพราะว่าที่โบสถ์ชอบแจกของนะโอ้ได้ของขวัญแต่ใจจะให้ไปเชื่อหรอไม่หรอกไม่ใช่เวลานี้ไม่จำเป็นไม่ต้องการ เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าเรากับเรื่องราวกับพระเยซูเนี่ยเราไม่ถูกกัน พระเจ้าบอกนี่คืออาการของการเป็นศัตรูกับพระเจ้า แต่เมื่อวันหนึ่งพระเจ้าได้ทำอย่างนั้นในชีวิตของเราเปิดใจเราให้เราได้มาเชื่อในพระเจ้าเราได้ยินพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงพลังของพระองค์พระวจนะที่ไม่ตายแต่ทรงพลานุภาพของพระองค์และพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสำทับเรายืนยันในชีวิตของเราทำให้เราเกิดใจเชื่อและเราก็กลายเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า คนชอบธรรมหมายความว่าคนที่ครั้งหนึ่งเป็นคนผิด แล้วถูกประกาศว่าไร้ผิดแล้ว และนี่คือเราที่นั่งอยู่ที่นี่ว่าเราครั้งหนึ่งเราเป็นคนที่เคยผิดกับพระเจ้าแต่วันนี้พระเจ้าประกาศว่าเราเป็นคนไร้ผิดแล้วเราคืนดีกับพระเจ้าแล้วเรากลายเป็นคนที่มารักพระเจ้าด้วยซ้ำไปในวันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้า ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่หนึ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเรา มีเพื่อนผู้รับใช้คนหนึ่งนะคะก็สอนพวกเราด้วยวัยนะคะอายุเยอะนะคะอายุประมาณ50กว่าแล้วแต่ว่ารักษาสุขภาพดีมากนะคะ เป็นคนฮ่องกงนะคะเป็นคนฮ่องกงแล้วก็มีภรรยาเป็นคนแคนาดา เขาเป็นคนที่คิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อของอาจารย์ท่านนี้ชื่ออาจารย์เนลสันนะคะเปิดธุรกิจบาร์ที่ฮ่องกงเนี่ย เป็นมากกว่า10แห่ง นะคะฉะนั้นชีวิตของอาจารย์เนลสันเติบโตขึ้นมาโดยถูกเลี้ยงแบบนี้เห็นชีวิตแบบนี้อันธพาลแบบนี้นะคะแล้วก็มาเฟีย นะคะจนกระทั่งพ่อเนี่ยส่งไปเรียนที่แคนาดาไปจบปริญญาโทที่แคนาดา แล้วชีวิตก็ได้ไปแต่งงานกับภรรยานะคะแล้วก็กลับมาที่ฮ่องกง พอกลับมาที่ฮ่องกงก็มาทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อ พอกลับมาทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อเนี่ย ชีวิตไม่มีความสุข รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขมีเงินแต่ไม่มีความสุข มีเงินแต่มันรู้สึกไม่พอใจแล้วก็เริ่มแสวงหา อะไรจะให้ความสุขได้นะคะไปถึงทิเบต ไปหาดาไลลามะ ไปคุยส่วนตัวเลยนะคะอาจารย์บอกไปคุยส่วนตัวเลยแต่รู้ไหมคะที่นู่นที่ทิเบตเขาก็บอกว่าเขากำลังรณรงค์ต่อต้านพวกพระนี่กำลังต่อต้านความไม่สงบนะคะเพราะว่าที่จีนเนี่ยลุกล้ำมากนะคะฉะนั้นก็บอกขนาดพระยังไม่สงบสุขเลยฉะนั้นเขาคิดว่าไม่ใช่คำตอบสำหรับชีวิตของเขา เขาก็กลับมาจากทิเบตบอกว่าไปถึงดาไลลามะไม่ได้คำตอบนะคะ จนกระทั่งกลับมาที่ฮ่องกงเพื่อนที่ เป็นนักธุรกิจด้วยกันเขาจัดเป็นคริสเตียนนะคะก็จัดงานประกาศสำหรับนักธุรกิจนะคะก็ได้เข้าไปฟังอาจารย์เนลสันได้เข้าไปฟัง พระเจ้าให้เขาได้เห็นบางอย่างจากที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เอาเลยนะคะคริสเตียนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบรู้สึกพวกคริสเตียนเนี่ยปากหวาน พวกคริสเตียนเนี่ยไม่ไหวอ่ะแบบ เฟกอ่ะเหมือนแบบเฟกอ่ะไม่จริงอ่ะไม่จริง แต่วันนั้นเขาเห็นเขาเปรียบเทียบว่าทำไมชีวิตเพื่อนของเขาเป็นนักธุรกิจมีเงินเหมือนกันแต่เขามีความสุขอ่ะ แต่ตัวเขามีเงินเหมือนกันทำงานดีเหมือนกันแต่ไม่มีความสุขมันขาดไปอ่ะมันขาดอะไรบางอย่างในชีวิตไปแล้ววันนั้นเขา ต้อนรับพระเจ้าเปิดใจเชื่อในพระเจ้า ชีวิตมีความสุขค่ะ รู้สึกชีวิตมีสันติสุขมันมากกว่าความสุขมันเป็นสันติสุขที่อยู่ข้างใน พี่น้องเข้าใจความสุขไหมความสุขคือสิ่งที่อยู่ภายนอกที่เข้ามากระทบตัวเราเราได้เงินเรามีความสุขเรามีบ้านใหม่มีความสุขลูกเรียนดีมีความสุขสิ่งที่อยู่ข้างนอกมากระทบตัวเราอ่ะ แต่สันติสุขที่พระเจ้าให้จากการที่เราเป็นคนชอบธรรมที่พระเจ้าอภัยบาปให้แก่เราอ่ะ มันคือสิ่งที่อยู่ข้างในเป็นน้ำพุที่มันพุ่งจากข้างในที่เมื่อก่อนน้ำพุนี้มันปิดตายอ่ะ มันไม่เคยมีความสุขอ่ะมันแห้งๆมันดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบตัวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เก่าเดี๋ยวมันก็ชิน แต่ไอ้น้ำพุที่มันพุ่งอยู่ข้างในเพราะว่าเรากลายเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราอ่ะ เราเกิดการคืนดีกับพระเจ้าแล้วผู้ชายคนนี้อาจารย์เนลสันก็ มาลาออกมาเป็นมิชชันนารี แต่ว่าเขาก็มีเงินเยอะอะไรอยู่แล้วนะคะก็มาเป็นมิชชันนารีที่นี่แต่ตอนนี้ไปรับใช้พระเจ้ากลับขึ้นไปเกือบถึงทิเบต ตอนเหนือของทิเบตไปอยู่ที่ บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อน ใช้ชีวิตของเขาเองนะพระเจ้าสัมผัสเขานะคะแต่ชีวิตของเขาก็มี พระเจ้าใช้มากนะคะเขามาอยู่ประเทศไทยแล้วเขารู้สึกว่าทำไมเขาเรียนภาษาไทยไม่ได้จนเขาต้องกลับไปหาการทรงนำของพระเจ้าตอนนี้รับใช้พระเจ้าอยู่ที่โน่นหนาวมากแห้งแล้งมากสูงที่สุดนะอยู่สูงที่สุดของโลกแล้วมันยากมากเลยแล้วเขาเป็นภูมิแพ้แต่พระเจ้านำเขาตอนนี้เขารับใช้อยู่ที่โน่น แต่ชีวิตของเขามีสันติสุขเขาบอกเขาทำสิ่งที่มีสันติสุขมากคือการได้รับใช้พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้คืนดีกับเขาแล้ว ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เกิดกับชีวิตของเราทุกคนเราสามารถบอกได้เลยใครที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ใต้บาปกรรมเวรนะ มาหาพระเยซูสิหาย มาหาพระเยซูสิพระเยซูปลดปล่อยได้เราสามารถบอกเพื่อนของเราได้บอกคนที่เรารักของเราได้นะ นี่คือสิทธิพิเศษที่หนึ่งถูกทำให้เป็นคนชอบธรรม นะคะมีสันติสุขกับพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้าสิ่งที่สอง สไลด์ต่อไปค่ะ อีกอันนึงค่ะได้เข้ามายืนในร่มพระคุณของพระเจ้า เรื่องนี้สำคัญพระคุณแปลว่าสิ่งที่เราไม่สมควรได้รับ แต่เราได้รับ พระเจ้าให้เราทั้งที่เราไม่สมควร เราสมควรที่จะอยู่นอกร่ม นะร่มไปเป็นเครื่อง